สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับพบกันเช่นเคยครับกับรายการบ้านโหราศาสตร์ครับทางช่อง Five Channel นะครับทุกวันนะครับอาทิตย์ถึงจันทร์นะครับและวันนี้นะครับวันอาทิตย์นะครับก็เป็นวันที่หยุดพักผ่อนนะครับเป็นวัน Family Day นะครับพบกันนะครับผมกับอาจารย์มดทาโร่นะครับสายไพ่ยิปซีและไพ่ทาโร่นะครับใครที่อยากรู้ดวงชะตาของท่านนะครับอย่าลืมนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับตั้งแต่สองทุ่มถึงสามทุ่มโดยประมาณเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการเราได้ตั้งแต่ต้นชั่วโมงนี้นะครับจนถึงท้ายชั่วโมงด้วยและส่วนในช่วงสุดท้ายนะครับเราจะเปิดรับสายหน้าไมค์สามารถโทรเข้ามาได้ที่ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า สอง ห้า แปดถึงเก้า และ เอส เอ็ม เอส นะครับโทรส่งเข้ามาได้นะครับตั้งแต่ต้นรายการนะครับที่ สี่ หก สี่ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง นะครับส่งชื่อนะครับแล้วก็ วันเดือนปีเกิดนะครับแล้วก็เรื่องที่อยากจะทราบนะครับส่งมานะครับเราจะทำนายให้คุณผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะครับถ้าเกิดว่าคุณโทรไม่ติดส่วนในช่วงแรกครับเราจะมาพูดคุยกันนะครับในเรื่องของดวงรายวันคนที่เกิดตั้งแต่อาทิตย์ถึงจันทร์นะครับจะต้องพบเจอกับอะไรบ้างในช่วงสัปดาห์นี้นะครับห้ามพลาดและช่วงที่สองครับยิปซีสองหุ้นใครที่ชอบเล่นหุ้นนะครับควรศึกษาเรื่องหุ้นที่ดีเราจะมาดูกันว่าหุ้นตัวไหนที่น่าลงทุนกันบ้างนะครับช่วงที่สามเปิดสายดูหมอเหมือนเดิมครับเปิดโทรศัพท์ที่เราแจ้งไว้ตั้งแต่ต้นรายการ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า สอง ห้า แปด ถึงเก้า ตอนนี้เราเข้าสู่ช่วงแรกกันก่อนครับช่วง ทาโร่ติวเตอร์ครับ ทาโร่ติวเตอร์ช่วงนี้ครับซีอยู่กับอาจารย์มดเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันอาทิตย์นะครับวันหยุดสบายๆนะ
อืม
หลายคนบอกว่าพรุ่งนี้จะ
ครับ
เจออะไรกันบ้างเดี๋ยวเราก็จะทราบกันนะครับนะครับใครที่เกิดตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันจันทร์เนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูดวงกันนะครับว่าช่วงสั้นๆสัปดาห์หน้าเนี่ยเข้าสู่กลางเดือน
ครับ
ตุลาคมแล้วนะครับค่อนข้างเร็วเลยนะครับไตรมาสสุดท้ายของเดือน ของปีนะฮะ ใครจะ ลุ้นในเรื่องของโชคลาภหรือการทำงานว่าจะเจอเจออะไรเดี๋ยวเรามาทราบเราทราบผลกันนะครับเอาละทีมงานเบื้องหลังหลังกล้องนะครับถ้าพร้อมนะครับเกิดวันไหนเดินเข้ามาเลย สัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าเป็นอย่างไรนะครับใครจะเกิดวันไหนก็แล้วแต่นะครับมาหยิบไพ่ดู
เราเริ่มกันเลยนะครับวันจันทร์นะครับ
จะมีรู้สึกจะวันจันทร์นะครับเดินเข้ามาแล้ว สุดหล่อท่านนี้ เอาละลุ้นกันหน่อยนะครับกระซิบมาว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ วันจันทร์เนี่ย นะครับจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตไหมนะฮะลุ้นกันตั้งใจเต็มที่เลยสามใบนะครับใครที่เกิดวันจันทร์เดี๋ยวดูไปด้วยกันแล้วกันนะครับคนวันจันทร์มาแล้วครับเดี๋ยวดูไพ่นิดนึงนะครับ
ไปไหนครับไปไหนครับไปไหนครับ ครับ อ่า
อันดับแรกก็คือความมุ่งหวังด้านการงานและการเงินเนี่ย คนวันจันทร์นะครับเอ่อบางทีสิ่งที่เราต้องการ มันเหมือนกับว่าจะไปได้สวยนะครับในเรื่องของการงานแต่บางที ไพ่ที่หยิบมามีเจ็ดดาบใบสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกว่าบางทียังหาทางออกไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นคงต้องคลำหาทางกันต่อไปนะครับสิ่งที่คาดหวังไว้อาจจะผิดหวังก็ได้นะวันจันทร์เพราะว่าหยิบเจ็ดดาบขึ้นมาเขาเรียกว่ามันถูกปิดตานะฮะยังเดินไปไหนไม่ได้นะครับอาจจะสเปะสปะอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำอยู่สำหรับคนวันจันทร์ในตอนนี้นะครับเรื่องเงินถือว่าจะดีขึ้นแต่เรื่องงานคงจะต้องยืนอยู่กับที่เหมือนไพ่ใบที่สองที่ได้มานะครับเพราะฉะนั้นขอให้สู้ๆกันแล้วกันครับคนวันจันทร์
ครับ
ทำอะไรอยู่ตอนนี้ก็ลุยแบบเดิมไปก่อนนะครับใครที่ค้าขายอยู่ก็ขอให้มีโชคแล้วกันแต่คุณยังเอาตัวรอดอยู่นะครับไม่ต้องกลัวครับสำหรับคนวันจันทร์นะฮะ
ครับ นะครับมาวันต่อไปนะครับ
อืมไปแล้วนะครับเชิญครับวันต่อไปมีไหมครับ
วันอังคารครับ
ไม่มีวันอังคารก็ข้ามไปเลยครับ
มีครับมีครับอาจารย์ครับมีครับ
มีไหมฮะ
เอาวันวันไหนฮะวันพุธอ่าวันพุธมาก่อนเลยครับ
วันไหนครับเอาวันพุธเดินมาเลยก็ได้ นะครับเดี๋ยววันที่เหลือเราจะหยิบให้
ครับ
ใครที่เกิดวันอังคารนะครับมาแล้ว
ครับ
สวัสดีครับมือซ้ายเลยครับสามใบ นิ่งๆเน้นๆเลยนะครับดูซิว่า โชคชะตาหรือว่าสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้ในช่วงกลางเดือนนี้มันมีอะไรดีๆเข้ามาหรือเปล่า คนวันอังคารนะครับ จะหญิงหรือชายก็แล้วแต่ คนวันอังคารนะครับถ้าคุณเป็นสุภาพสตรีนะครับขอให้คุณเก็บตัวในช่วงนี้นะครับเพราะว่า เป็นช่วงแห่งเขาเรียกว่า อะไรจะดีหรือเลวเนี่ยมันยังคลุมเครืออยู่นะครับเพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาก็บอกเอาไว้ว่าสิ่งที่เราคาดหวังไว้การเดินทางสำหรับคุณผู้หญิงนะฮะใครจะเดินทาง
ครับ
ไปไหนก็แล้วแต่ในช่วงนี้ สิ่งที่คุณคาดอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เรานึกนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานคนวันพุธนะ
พุธครับ
คนวันพุธนะฮะงานก็คงจะเยอะเหมือนเดิมนะครับส่วนคนที่ เป็นผู้ชายนะครับ
ครับ
ถือว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดสำหรับคุณที่จะแสวงหานะครับใครไปทำงานไกลๆที่ต่างถิ่นเนี่ยถือว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะครับส่วนคุณผู้หญิงนะครับทำงานอยู่กับที่คงจะเหมาะอยู่แล้วนะครับแล้วก็สิ่งต่างๆที่ประเดประดังเข้ามาในช่วงนี้ขอให้ใจเย็นๆก็แล้วกันนะครับมันจะผ่านไปได้ด้วยดี
ครับ
สำหรับคุณผู้หญิง บางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ได้ดั่งใจเพราะฉะนั้นก็ ท่องคาถามีสมาธินะครับอยู่กับที่แล้วก็ทำในปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้วเดี๋ยวก็จะดีเองนะครับ
ครับผมนะฮะนี่คือดวงของคนวันวันพุธนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันวันต่อไปวันไหนครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ มีไหมครับเดินครับ เชิญเลยครับ
วันศุกร์เชิญครับ
เชิญครับ มาถึงดวงคนวันศุกร์ครับ สวัสดีครับ หยิบเลยครับสามใบมือซ้าย จันทร์ไปแล้วพุธไปแล้วและก็มาคนวันศุกร์นะครับ
อืม
สำหรับคนวันศุกร์จะเป็นหญิงหรือชายก็แล้วแต่ ขอบคุณครับเอาดูไพ่กันนะครับ วันศุกร์เป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบางคนบอกว่าเรื่องของหน้าที่การงานที่คาดหวังเอาไว้มันก็จะเข้ามานะ ของคนวันศุกร์นะฮะเพราะว่าไพ่ เทวดาเทน้ำเนี่ยคุณอาจจะอยู่ไม่เป็นที่ในช่วงนี้นะครับจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานการเงินถือว่าเรื่องโชคเนี่ยกำลังจะเยือนนะฮะคนวันศุกร์นะครับขอให้เป็นไปตามเป็นไปตามสิ่งที่คุณคาดหวังกันแล้วกันนะครับจะทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงช่วงสัปดาห์นี้นะครับในช่วงกลางเดือนนี้ของคนวันศุกร์นะครับ วางแผนแล้วลุยไปได้เลยนะครับคุณจะจะประสบความสำเร็จนะครับคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงในที่อยู่อาศัยในเรื่องของหน้าที่การงานหรือจะเป็นบ้านช่องห้องหอนะครับ
ครับ
ในช่วงกลางเดือนนี้เป็นโอกาสที่มีฤกษ์งามยามดีเลยนะครับใครลงทุนค้าขายนะครับสัปดาห์นี้กลางเดือนนี้ของคนวันศุกร์ เริ่มต้นได้เลยครับไปได้สวยแน่นอนนะครับเงินทองจะมีให้เก็บนะฮะใครที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่สำหรับคนวันศุกร์ก็สามารถที่จะชดใช้แล้วก็หมดได้ภายในปีนี้เลยนะครับเพราะว่าไพ่คิงถือเหรียญขึ้นมาถือว่าโชคดีมากๆนะครับ
ครับ ครับผมนะฮะ
น่าเห็นน่าน่าดีใจ
ผ่านไปแล้วสามวันนะครับมีจันทร์พุธแล้วก็ศุกร์นะครับผม
เอาวันพฤหัสไหม
ครับ
นะฮะ เดี๋ยวจะ ข้ามไปซะก่อน <laughs> เชิญเลยครับคนวันพฤหัส หยิบมาเหมือนเดิมครับสามใบใครที่เกิดวันพฤหัสคุณผู้ชมครับรอสักครู่นะฮะ พิธีกรของเรากำลังละเมียดละไมปราณีตหยิบขึ้นมา คนวันพฤหัสบดี เป็นอย่างไรบ้าง งานเข้าไหมดูสิหนึ่งนะฮะอ่าเหมือนจะงานเข้าบางอย่างนะฮะเพราะว่าไพ่ที่หยิบมาเนี่ยหนึ่ง
สุดๆเลยครับ
ไพ่เหรียญเนี่ยเรื่องของการเงินก็ใช้ระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะครับเงินทองหายากครับได้มาหมดเร็วนะครับแต่ว่าคุณยังมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคนวันพฤหัสเนี่ยถ้าต้องการเงินหรือว่าเดือดร้อนอะไรขึ้นมาก็กลิ้งกลางไม่ไม่กี่สายคุณก็ได้ตังค์ใช้แล้วนะประมาณนั้นนะครับเหมือนกับเสกได้เลยนะครับคนวันพฤหัสจะมี
ครับ
เอ ที เอ็ม ส่วนตัวนะครับหลายคนจะเป็นแบบนี้นะครับส่วนตัวก็คือว่าโทรเข้าไปเดี๋ยวก็ได้เงินนะครับส่วนไพ่เดทใบที่สามขึ้นมาเนี่ย เตือนไว้ที่หนึ่งคนวันพฤหัสนะครับ ถ้ามีคนมาขอความช่วยเหลือถ้าช่วยได้ก็ช่วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะไปขอความช่วยเหลือใครก็ได้เหมือนกันนะครับคนวันพฤหัสจะมีเรื่อง ที่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่ารีบเร่งด่วนนะครับแล้วก็ จะสมหวังไหมก็สมหวังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองหรือจะเป็นเรื่องของการงานก็แล้วแต่นะครับมีเตือนไว้นิดนึงก็เรื่องสุขภาพนะครับไพ่เดทขึ้นมาต้องระมัดระวังไม่ได้เป็นอะไรแย่นะครับเพราะว่าไพ่ดีๆมีอยู่สองใบแต่ว่าในเรื่องสุขภาพเรื่องของ การทำงานอาจจะเหนื่อยหรือต้องการเวลาพักผ่อนเยอะนะครับสำหรับคนวันพฤหัส
ครับนะฮะ
ลุยไปได้ครับไม่มีปัญหาครับ
ครับนะครับอ้าววันเราเหลือวันอังคารเสาร์อาทิตย์ครับ
ขอเป็นวันอังคารนะครับ
ครับ
วันอังคารในช่วงสัปดาห์นี้เกิดอะไรขึ้นกันบ้าง ช่วงกลางเดือนนี้สำหรับคนวันอังคารนะครับ ใครที่รอ เรียกว่าโชคลาภหรือการเงินในช่วงกลางเดือนที่จะหมุนเข้ามานะไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินลูกค้าหรือเงินทองที่จะมาจากเพศตรงข้ามถือว่าได้เลยนะครับสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้การต่อสู้ที่ผ่านมาประสบความสำเร็จสำหรับคนวันอังคารนะครับไพ่หนึ่งดาบเขาเรียกว่าลงทุนไปแล้วก็เป็นช่วงแห่งการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะครับคนวันอังคารทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่สัปดาห์นี้นะครับยิ่งช่วงกลางเดือนในอีกสามวันนะครับสองสามวันเนี่ยคุณจะเก็บเงินเก็บทองได้นะครับไม่มีปัญหาเลยเพราะฉะนั้นจะต่อสู้หรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเรื่องค้าขายไปได้รอดครับ
อืม ครับตอนนี้เหลือสองวันนะครับเหลือวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ครับ
วันเสาร์นะครับ รอสักครู่ครับ คนวันเสาร์ครับคุณผู้ชม ใครเกิดวันเสาร์เนี่ย เดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างดีสำหรับคนวันเสาร์นะครับเท่าที่ผม ดูมานะครับตลอดเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับใครเกิดวันเสาร์นะครับช่วงช่วงชัชวาลพอสมควรเลยนะไพ่เดอะซันมาแล้วหนึ่งธุรกิจของคุณที่ทำอยู่เจริญงอกงามดีนะครับได้ผลประโยชน์ใช้ได้เลยนะครับมีไพ่เด็กถือถ้วย บอกเอาไว้ว่า ลูกน้องบริวารหรือบุตรหลานของเรานะครับเป็นคนขยันนะครับใครเกิดวันเสาร์แล้วมีเขาเรียกว่ามีลูกน้องที่ขยันขันแข็งแน่นอนครับการเงินจะนำพามาสู่ท่านสู่
อืม
องค์กรของท่านสู่กิจการท่านแล้วก็ครอบครัวท่านด้วยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดเลยนะครับเดือนนี้คนวันเสาร์ถ้าเกิดว่า มีบุตรที่จะเกิดเดือนนี้นะครับถือว่าช้อนเงินช้อนทองมาเลยก็ว่าได้เลยทีเดียวนะครับ
ครับนะฮะ
โชคดีมากๆครับคนวันเสาร์
ครับ
เหลือวัน
สุดท้ายวันอาทิตย์ครับ
อาทิตย์ เอาละครับคนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นอย่างไรบ้าง วันอาทิตย์นะครับผมเห็นไพ่แล้ว อันดับแรกสำหรับคนวันอาทิตย์ที่จะต้องระมัดระวังนั่นก็คือความเสี่ยงทั้งหลายแหล่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะครับจะเปิดกิจการหรือจะทำอะไรในช่วงนี้นะครับวันอาทิตย์ดูฤกษ์ดูยามให้ดีก็แล้วกันนะครับเพราะว่าหนึ่งเป็นช่วงสัปดาห์ที่คนเกิดวันอาทิตย์มีความลังเลเพราะว่ามีไพ่สี่ถ้วยขึ้นลังเลแบบไหนคือ เสียดายอีกอย่างหนึ่งแล้วก็อีกอย่างนึงก็อยากจะได้นะครับแล้วก็ ถ้าเป็นการเปิดทำเลการค้าขายหรือเลือกทำเลอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณจะลังเลอยู่เขาเรียกว่าไม่รู้จะเอายังไงเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะครับคนวันอาทิตย์นะครับทำสิ่งที่ทำอยู่ในปัจจุบันไปก่อนนะครับไม่ต้องไปเริ่มต้นอะไรใหม่นะครับรวมทั้งเรื่องของความรักด้วยคนวันอาทิตย์จะมีความลังเลอยู่ในช่วงนี้ไม่ว่าหญิงหรือชายนะครับไม่รู้จะเลือกใครดีคนนู้นก็ดีคนนี้ก็ดีเพราะฉะนั้นก็ทำสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ดีกว่าครับทำงานนะครับทำเงินไปถือว่าเป็นเรื่องของการทำงานจะเหมาะสมกว่าเรื่องของความรักนะครับการเงินดีในช่วงนี้แต่เรื่องความรักก็อย่าเสี่ยงเลยนะครับแล้วก็การเปิดกิจการใหม่ใจเย็นๆนะครับคนวันอาทิตย์ไม่ต้องรีบครับสำหรับเดือนนี้ครับ
ครับผมนะฮะและนี่ก็คือคำทำนายนะครับอาทิตย์ถึงจันทร์นะครับในแต่ละวันผู้ที่เกิดวันไหนก็ตามแต่ที่ได้รับชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับยังไงก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบด้วยนะครับเอาล่ะนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาอยู่กันต่อในช่วงที่สองกับยิปซีสองหุ้นครับ
ครบนะครับ